อยู่
ฮะ
เดี๋ยว
เอาเร็ว
สวัสดีครับ FC ช่องบองດໍา อินดี้ Channel นะครับวันนี้เราอยู่ที่ บ้านเล่างิ้วครับพี่น้องโอ้ยไทยกับลาวก็สมกันครับวันนี้ดีใจครับ มาออกช่องบองດໍาผมชื่อเด็กชายสายัณห์น่ารัก <laughs> น่ารักมากจังครับวันนี้เราอยู่ที่ บ้านเหล่างิ้วนะครับอำเภอจังหารจังหวัด101นะครับเราอยู่กับวงหมอลำนกยูงทองนะครับ
โอ้แม่น
มีวงนี้ครับผม
วงดัง ยิ่งใหญ่อลังการแห่งยุควันนี้ขอบคุณ FC บองດໍา Indy มากนะครับที่เข้ามาชมนะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ที่ช่องแสนซาว Channel ด้วยนะครับดังว่าอยู่หากินจังครับวันนี้เราเปลี่ยนมิกเซอร์ใหม่นะครับเป็นวันแรกนะครับ
มีโซดาบ่
ครับเราจะ กิน pure ๆครับวันนี้ <laughs> เดี๋ยวอีกสักครู่ผมจะ จูนตู้วันนี้มื้อนี้ก็ขอบคุณอาจารย์บองດໍา Indy ด้วยนะครับที่เปลี่ยนขาใหม่ให้นะครับ
ยินดีครับผม
ครับดูครับไม่เชื่อ นี่ครับเป็นขาใหม่ให้เลยครับแหมขาใหม่ครับครับโพสเรียบร้อยครับ
โอ้ ย ดูการเล่งอะดูการเล่ง
ครับ วันนี้เสียงดีมากเลยเพราะว่าแกจะเลงถูกต้อง เฟดมันจะถูกต้องยังไงไม่ต้องจูนที่ยากเลยครับ
เออเอา เดี๋ยวมาเราฟังเนาะ
เรามารอฟังนะครับว่าคืนนี้มันจะยิ่งใหญ่อลังการสักแค่ไหนโดยทีเดียวนะครับวันนี้อยู่ที่บ้านเราเงี่ยวเพื่อนพ่อกันครับทั้งอุบลราชธานีครับผมเอาไปครับบ้านน้อยครับบุงไหวพี่น้องเอ้ยจากเพื่อนวันนี้จะพ่อกันนะ ผมนี่บอกผมบอกได้เทื่อแล้วบอกว่า
เออ
คำคมผมนี่อาจจะบ่เสียบแต่บักเขียนนะมันคือหน่อยนา
อ่ะ เออ
ผมนบมามือดอกซุปเปอร์ค่า
เออ
ผมน่ะก็มิแต่ไห้มิแต่หน้าไผยังมาไก่ยังมา
เออ เออ
พออะไรกับไป ตอนนี้อาจารย์ขนอนะครับ
มือ อาจารย์ขนอเห็นยัง
กำลังเช็คเสียงแหลมนะครับเบียดกลางแหลมว่าดังครบหรือเปล่านะครับผม
เช็คฮะ เออ
หลายคนแล้วก็ถามมานะว่าเอ้า ไม่ยังเราก็ซื้อขนอครับเป็นอย่างเป็นก็ซื้อขนอเขาตอบได้เลยว่าเขาเป็นคนที่อร่อยเพราะว่าขนอใส่อะไรก็อร่อย อะไรกับไป
อีหลีบ่ เฮ้ยเมื่อคืนดูเบิดคืนบ่
เมื่อคืนผมมีคือการเช็คระบบเสียงเนี่ยผมจะเช็คตลอดเลยผมดูในไลน์ตลอดเลย
เออ เออ
ผมดูไลน์ตลอดเลยอาจารย์บองດໍา
เออ
Indy
แล้วดูเรื่องหยัง
ต้องถามว่าเรื่องมิกเสียงบอก
<laughs> ไปไม่เป็นแล้ว จะดูเรื่องมิกเสียงบ่อาจารย์
บอครับผม
ดูเรื่องหยัง
หนังโป้ครับผม
เบิดคืนเลยบ่
ผมคอเดียวกันกับบองดำเลยชอบดูหนังโป้ มอนบูหนังโป้กับผู้หญิงผู้ชายนะผู้ชายกับผู้ชาย
เออ
อ๋อมีอันนี้เลยว่ะ
เฮ้ยอาจารย์มารบกวนสมาธิเขาเปล่าเนี่ย
มีอันนี้เลยว่ะ
แล้วเราทำแบบนี้ครับทำแบบนี้เลยเรากดมาให้มันเป็นมิวหรือเป็นอะไรก็ได้เอานี้เป็นมิวหก
เออ
บ่แม่นมีอยากมีตัวใหญ่บ่มีบ่
เพิ่มกินเพิ่ม แมน โมแอนนี่ก็เห็นเป็นมิวเอา
เอานี่ครับ
เรากดนี่นี่
ดู
กดนี่ให้เป็นมิว อยู่นี่มีมิวอยู่เป็นบ่มาเห็น
เอาแต่ไม่จูนมาครับขาไม่บ่เอามาครับผมนะโอ้อาจารย์
เป็นมิวหกเป็นบ่หกสี่หก หกมันบ่
ดูครับ
บ่มีกูพวกมีมันบ่มีเนาะตัวนี้
เดี๋
เออมันที่สร้างงานเป็นมิวเอาก็ได้
ยวก็จะ ตุบๆนะครับเดี๋ยวตุบๆแน่นอนพี่น้องเอ้ย
แล้วมากันได้แน่ๆนะครับผมขอยืมขาไม้นะครับโอ้มาเวียนคนไหวตัวนี้ <laughs> นึกว่าคนไหว กังมากันละแม่ละคนไหวใจชี้ตามไปฮอดท่านสารสี่ได้บ่
ที่ลันวัดเลยอาจารย์
ขอโทษขออภัยนะครับเพราะว่าผมยังไม่รู้เรื่องเพราะว่าผมจะเป็นเด็กตัวก็เล็กทอนใจกันมาเด็กก็ช้าแถมเป็นพี่ดูตัวก็พุงโลกินแตงโมเยอะแยะแต่ไม่จอย
บ่แม่นพระ บ่แม่นพระคุณเจ้าเพิ่นตกใจแล้วบ่ อืม อืม อืม
ตั้งเอาอยู่นี่แหละง่าย
เอา ทีมไฟก็มาแล้วครับผม
ปกติอยู่หันเป็นมิวหกเป็นพิเบอร์เป็นหลันมาฐาน เบิบ
เอามากันได้เด้อพี่น้องครับบ้านเหล่างิ้วกับ
นี่มิวหนึ่งคือตัวอันโลดสองคือไม่ สี่ห้องต่างมันเป็นยังไงนะ
ตำบลจังหารบ่
บ่เคยเฮ็ดดิบ่เคย
ตำบลจังหารอำเภอจังหาร101ครับ
มัน
เอ๊
คืนนี้กับทีมงาน นกยูงทองครับ
มี ABC
บรรยากาศดีครับผม โอ้รู้สึกว่าฟ้าจะเปิดเริ่มเปิดแล้วฟ้าเริ่มเปิดแล้วครับพี่น้องเอ้ย สบายใจได้ครับเป็นลานปูนด้วยตรงนี้นะครับ ถ้าฝนไม่ตกในก็กลาง เสื่อปูเสื่อนั่งได้สบายครับนะ
เด้ หกนี่เขาว่าซัวอันนี้อีไหนฮะหกหกหกเป็นบ่ หกนี่ว่าบัตตั้ง
เอาวางไม้อยู่ตรงนี้ก่อน
หกแปดกันบ่เอาแปด
แปดเด้อนั่น
เป็นมิวบ่นี่มิวเขาเป็นมิวมิวหยัง มิวกรุ๊ปเขามิวกรุ๊ปที่ มิวหนึ่งที่ใช่เขามิวกรุ๊ปเห็นบ่ตาเขาก็บ่ค่อยดี มิวมันจะมีกรุ๊ปตัวละนี่กรุ๊ปนี่ดิ
เดี๋ยวพาเดินไปชมทางนู้นก่อนให้อาจารย์แก สอนงานก่อนนะครับผม
ว่าอันนี้กันตัวนี้มันอันเดียวกันนะ
ตอนนี้อาจารย์คนอก็กำลังทำการสาวเช็คเสียงกลางนะครับ ว่ามันดังครบทุกใบไหมนะครับ คุ้มพลังที่ทุกคนถามมานะครับผมเดี๋ยว ผมจะพาทุกคนมุดเข้าไปดูครับ ว่าขุมพลังที่ อุบลสายัณห์ซาวด์ใช้เป็นตัวไหนอยู่ณตอนนี้นะครับมุดได้บ่เนาะ โอ้ยเขามัดแล้วดิ มัดเรียบร้อยแล้วเด้ มุดได้อยู่บ่ มันก็ยากนิดนึง โอ้มันไปไม่ไหนต้องอ้อมไป หลายคนหลายท่านก็จะชอบถามกันมาเยอะครับผมว่าอาจารย์อุบลสายัณห์ซาวด์แกใช้ขุมพลังของอะไรบ้าง เดี๋ยวพามาดูครับ ขุมพลังจะอยู่ตรงนี้นะฮะ นี่ครับผม เอาเบิ่งเอาครับผมนะฮะขุมพลังที่ อาจารย์พันชัยครับ จะมี TX 3600 เนาะ1 2 3 4 5 6แล้วก็จะมี TX 1000 Q ข้างละ2นี่ แล้วก็จะเป็นมารานี่ MIR 260A ครับผม นี่แหละครับขุมพลังที่ คัน12ล้อใช้อยู่ณตอนนี้นะครับผมนะ เดี๋ยวถ้างานแกเยอะขึ้นแกก็จะ น่าจะอัพขุมพลังใหม่นะ เดินดูข้างหลังก่อน เดินได้อยู่ตอนนี้นะ side fill ก็จะเป็นอเมเจอร์ข้างละใบครับ เอามันอยู่ฝั่งนั้นบ่ นี่ฝั่งนี้ครับ อีกฝั่งหนึ่ง ก็จะมีมารานี่สองตัวนะครับต่อฝั่งเลยนะครับ สำหรับขุมพลังนะครับ ต่างกันแค่มีตัวนี้ครับ สองตัวต่อที่ต่างกันนะครับต่อข้างนะ เดินดีๆครับเดี๋ยวจะเหยียบชุดเขาเอา เครื่องปั่นเป็นของทีมงาน101ครับผมวันนี้ใช้ตัว151นะครับของ Airman ฝั่งนี้ก็จะมี3ครับนี่ ตัวนี้น่าจะขับบีดหรือเปล่า ถ้าผมจำไม่ผิดนะ ฝั่งนั้นผมก็ลืมดูน่าจะมีเหมือนกันนะฝั่งนั้นเดี๋ยวเดินย้อนไปดูใหม่ ย้อนไปย้อนไป ฝากหมอลำอีกหนึ่งคณะด้วยแล้วกันครับผมท่านผู้ชมทาง FC นะครับนกยูงทองครับผม อาจารย์นักดนตรีมาแล้วครับเดี๋ยวสักครู่ก็จะทำการ sound check มีผมก็ลืมพาดูเมื่อกี้ ลืมดู นี่ครับตัวนี้ ดันเบสใช่ตามที่แกบอกตัวนี้น่าจะดันเบสนะครับ ดันเบสข้างละ3แท่นนอกนั้นฝั่งนู้นจะเป็นเสียงกลาง น่าจะใช่ถ้าผมจำไม่ผิดนะ ถ้าผิดพลาดประการใดก็ขออภัยด้วยแล้วกันทาง FC นะครับผม นี่นะครับระบบ ขุมพลัง ที่ทุกคนถามว่าอาจารย์สายัณห์ใช้ขุมพลังตัวไหนครับตอนนี้นะครับ เอาออกไปขึ้น แกกำลังยุ่งอยู่นะครับผม เดี๋ยวให้แกจัดการระบบให้มันเรียบร้อย อ่ะคลิปนี้เพียงเท่านี้เดี๋ยวรอฟังตอน sound check แล้วกันครับ check sound ครับ
สิ่งแพรวพราวแสงทอง